สวัสดีครับพี่ที่ทั้งช่องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเงินเทวดาพารวยช่องน้อยๆแต่ร้อยเปอร์เซ็นต์ตามสโลแกนครับเมื่อนี้แอดมินได้รับการติดต่อจากผู้ใหญ่ใจดีอคนไม่มีเมีย งวดที่สองครับงวดที่ผ่านมา สามสิบงวดหลุดแค่เจ็ดงวด แต่ส่งมาหอดช่องเฮาบอกเข่าครับงวดนี้ท่านอคนไม่มีเมียใส่น้ำปากกา ของท่านเดินทางมาหอมาถึงแล้วครับ งวดนี้น้อยชุดมากๆน้อยชุดดีๆครับพี่น้องครับสี่ชุดเท่านั้น ท่านอาจารย์ส่งมาให้ ให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาด้วยครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ ทุกสูตร ทุกคณาจารย์ มีดีกันทุกคนครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณา อย่าไปเชื่ออีหยังให้มากมายครับอย่าไปเชื่ออะไรให้งมงายแอดมินถึงบอกพี่น้องเฮาเสมอๆว่า สูตรคำนวณแต่ละสูตรบ่ว่าแต่อาจารย์ท่านใดก็ตามแต่ครับมีเข้ามีหลุดได้ตลอดเวลา การเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงครับมีความเสี่ยง แล้วแต่พี่น้องเฮาสิลงทุนหรือบ่ลงทุน แอดมินสนับสนุนฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นให้พี่น้องเฮาไปหาลอตเตอรี่ไว้เด้อครับเด้อเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงกับลอตเตอรี่ไว้ เพื่อมานเพื่อมีโชค อาจสิ ชวนให้ถืกรางวัลที่หนึ่งก็เป็นไปได้ครับพี่น้องครับ มื้อนี้ อ คนบ่มีเมีย สิมีตัวใดแน่แอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายมาให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบเฮาไปเบิ่งกันเลยครับ นี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับพี่น้องครับ งวดที่สองครับ เพิ่นใส่น้ำปากกาว่าคนบ่มีเมียงวดที่ผ่านมานี่ครับพี่น้องครับ นี่ครับงวดที่ผ่านมาบ่เข้าเด้อครับเด้องวดที่ผ่านมางวดนี้คนบ่มีเมียส่งมาให้ละครับพี่น้องครับ งวดนี้ เพิ่นให้เด่นหกกับเจ็ดครับให้เด่นหกกับเจ็ดนะครับเด้อให้เด่นหกกับเจ็ดครับจับคู่ครับพี่น้องครับจับคู่เพิ่นจับคู่มาให้ครับนี่ครับคนบ่มีเมียงวดนี้เป็นงวดที่สองครับสำหรับ เงินเทวดาพารวยครับแอดมินสิเขียนลงกระดาษพร้อมกับอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบครับ นี่ครับพี่น้องครับ แอดมินเขียนลงกระดาษแอดมินเสียอธิบายให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบครับงวดนี้เป็นงวดที่สองครับ ท่านอาจารย์ใช้น้ำปากกาวาคนบ่มีเมียครับงวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ เด่นหกและเจ็ดบนและล่างเด่นหกและเจ็ดบนและล่างงวดนี้ ท่านอาจารย์คนบ่มีเมีย ไหมาสี่ชุดวัดใจครับพี่น้องครับสี่ชุดวัดใจเท่านั้นชอบกระจัดขัดกระเบิงผ่านเด้อพี่น้องเด้อแอดมินเอามาฝากพี่ตอนน้องแอดมินเอามาฝากพี่ตอนน้องให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบครับหกสอง หกสาม เจ็ดสองและเจ็ดสาม สี่ชุดวัดใจครับพี่น้องครับให้พี่น้องเฮา พิจารณาเอาเด้อครับเด้อน้อยมากๆครับ ที่ สิให้หวยจังซี่ ถูกบ่ถูกขึ้นอยู่กับบุญกับวาสนาถูกบ่ถูกขึ้นอยู่กับ ดวงของไผของมัน ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาเด้อครับเด้อ เบิ่งแล้ววิเคราะห์ไตร่ตรอง เบิ่งว่า ทุกคณาจารย์ มีเข้ามีหลุด นี่แหละครับคนเดียวกันกับสามสิบ งวดหลุดเจ็ดงวด แต่เริ่มมาให้ช่องเงินเทวดาพารวย งวดแรก หลุดครับพี่น้องครับไม่มีสักตัว วันนี้ท่านอาจารย์อคนบ่มีเมีย เพิ่นใส่น้ำปากกาว่าคนบ่มีเมีย ส่งมาให้แอดมินมื้อนี้ให้พี่น้องเฮาใส่ดุลพินิจวิจารณ์ในการรับชมเอาเด้อครับเด้อเบิ่งว่า สิมาหรือบ่มา ถ้าพี่น้องชอบกระจัดไปครับถ้าพี่น้องบ่ชอบ กะเบิ่งผ่านเด้อครับเด้อทั้งนี้ทั้งนั้นครับพี่น้องครับแอดมินสิบอกให้เอาไปตัดกับท่านอไม่เชื่อไม่เป็นไรบนและล่าง ให้เอาไปตัดเด้อครับเด้อถ้าบ่มีถ้ามีในสี่ชุดนี้ให้ตัดออกครับพี่น้องครับ แต่ ถ้าชนล่าง ให้ซื้อบน ถ้าชนบนให้ซื้อล่าง เข้าใจเนาะครับเนาะ อ๋อไม่เชื่อไม่เป็นไรเอาไปตัดเด้อครับเด้อเอาเป็นตัวตั้งครับก่อนหน้านั้นแอดมินลงล่างให้พี่น้องเฮาเอาไปพิจารณาแล้ว ให้พี่น้องเฮาเอาเป็นตัวตั้ง กับสวัสดี เอ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่ที่เข้ามารับชม ขอบคุณขอบคุณพี่น้องเฮาที่กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แอดมินกับแอดมินน้อยได้ดีเสมอมากครับวันนี้ให้พี่น้องเฮาพิจารณาเอาหลายๆเด้อครับเด้อ แต่ คนบ่มีเมียงวดนี้เป็นงวดที่สองครับพี่น้องครับสำหรับช่องเงินเทวดาพารวย บอกกล่าวเราซิบให้พี่น้องเฮาได้รับรู้รับทราบ แอดมิน สิทวนให้พี่น้องเฮาอีกทีหนึ่งนะครับเด้อคนบ่มีเมียเพิ่นใส่น้ำปากกาครับ งวดวันที่สิบหกพฤษภาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดวันนี้เลขออกวันพฤหัสบดีคือเก่าครับ เด่นหกและเจ็ดบนและล่างหกและเจ็ดบนและล่างครับ หก สอง หก สาม เจ็ด สองและเจ็ด สามเท่านั้น สี่ชุดวัดใจ คนบ่มีเมีย ถ้าชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดกระดิ่งเพื่อการแจ้งเตือนสิบ่พลาดคลิปต่อไปที่แอดมินลงหวังว่าสิมีประโยชน์บ่มากก็น้อยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนี้ขอให้พี่น้องเฮามีแต่ความสุขความเจริญ เดินทางปลอดภัยครอบครัวอบอุ่นนึกสิ่งใดสมดังปรารถนานึกปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้สมมุ่งมั่นดังปรารถนาลำลำรวยๆเงินไหลกองทองไหลมา คุณพระรักษา สวัสดีครับ